สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา channel ทำง่ายอร่อยด้วย วันนี้เราจะมาทำไก่ต้มน้ำปลานะคะ วัตถุดิบก็จะมี วันนี้เราใช้สะโพกไก่นะคะ บางคนก็จะใช้เป็นตัว บางคนก็จะใช้เป็นปีกแล้วแต่นะคะทำได้ค่ะ อันนี้เราใช้สะโพก สามชิ้นนะคะ แล้วก็จะเครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะคะ ซีอิ๊วขาว นะคะ ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วดำ หน่อยนึงนะคะ แล้วก็มี พริกไทยดำ อันนี้ สมุนไพรทุกอย่างระบุแล้วนะคะ เพื่อจะให้น้ำหอมระเหยออกมาค่ะ อันนี้บุบแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมี พริกไทยดำ กระเทียมกลีบใหญ่นะคะ กระเทียมกระเทียมจีนนะคะ แล้วก็มีตะไคร้ ตะไคร้ ผักรากผักชีค่ะ ค่ะ แล้วส่วนของน้ำจิ้มไก่แล้วก็จะมีพริก พริกแดงจินดา แล้วก็ พริกเขียวนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย มะนาวนะคะ รากผักชี กระเทียมกลีบเล็ก น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ น้ำจิ้มไก่ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราไปทำ ไก่ ไก่ต้มน้ำปลาก่อนนะคะ ถึงจะมาทำ น้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ เราใส่ตะไคร้ก่อนนะคะ ลองก้นหม้อ รากผักชีค่ะ พริกไทยดำ เทียมค่ะ ใส่ไก่ค่ะ ไก่เราชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ ใส่ไก่แล้วก็มาใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำพอท่วมค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วถึงจะเปิดไฟ ใส่ ใส่น้ำพอท่วมไก่นะคะ ตอนนี้เราเปิดไฟได้ค่ะ ค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาเราแนะนำใช้น้ำปลาอย่างดีนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ เพิ่มสีสันเนาะ อร่อยด้วย ค่ะ ตอนนี้เราติดไฟแล้วนะคะ ตอนแรกเราจะใช้ไฟแรงนิดนึง แล้วค่อยมาผ่อนเป็นไฟกลาง แล้วก็มาเป็นไฟ อ่อนนะคะ เราจะ ต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ แล้วใส่ ตาลปี๊บค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป ไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เวลาเราต้มตรงนี้ออกนะคะ ขยันเอาออกหน่อย เราใส่ใส่ตะไคร้ใส่ รากผักชีไว้ข้างล่าง เพราะว่าเรา ไม่ให้ไก่ที่เวลาเราต้มที่มันร้อน แล้วมันจะไม่ ไม่ให้มันโดน อ่า กับเนื้อไก่นะคะ แล้วเนื้อไก่ก็จะไม่สวยนะคะ เราจะไว้ข้างล่างแล้วก็มันก็จะระเหยขึ้นมานะคะ ต้มมันก็จะหอมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำ น้ำใส่ไม่ให้มันแห้งนะคะ ไม่ให้หนังมันแห้งให้มัน นุ่มๆนะคะ ให้มัน ดูน่าทานนะคะ ช้อนเอาออกค่ะ เดี๋ยวต้มไปสักพักเราจะมากลับด้านนะคะ อันนี้เราใช้ไฟใช้ไฟอ่อนค่ะ นะคะ ก็จะออกมาอย่างนี้ แล้วก็เอาออกนะคะ เอาที่เป็น น้ำมันเป็น ฟองออกนะคะ แบบนี้นะคะ ต้มไปเรื่อยๆ ค่ะ เราต้มมาสักพักแล้วนะคะ ใกล้จะได้แล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับ กลับไก่ ข้างหนึ่งนะคะ เออ กลับข้างเดี๋ยวเราค่อยกลับคืน เดี๋ยวเราชิมดู อืม อร่อยค่ะ ตอนเราปรุงตอนต้มตอนแรกอย่าให้มันพอดีนะคะ ให้มันจืดๆไว้หน่อย เพราะว่าน้ำมันจะหวดลงเนาะ พอน้ำมันลดลงมันก็จะ ส่วนผสมมันก็จะเข้มข้นขึ้น มันก็จะเค็มเอง เราต้องให้มันจืดๆหน่อยหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะต้มนะคะ อันนี้ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่เราต้มสักพัก เรากลับคืนนะคะ หนังมันกลับคืนนะคะ กลับคว่ำคืน อ๋อค่ะ ค่ะ ไก่สุกแล้วนะคะ เราต้มมาชั่วโมงหนึ่งละ อืม จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ เราทำน้ำจิ้ม กระเทียม ค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวรัณยา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ